ตุ๊กแกร้องทัก5นี่ วันนั้นร้อง11ใช่ไหม
ครับวันนั้นร้อง11วันนี้ร้อง 5
อันนี้ตุ๊กแกทักเลข5หามาอีหลี
หามา
<laughs> ตุ๊กแกก็59 51ว่าไปเนอะ
เออ
นี่ตุ๊กแกทักนะกำลังไลฟ์สดนะ
115 115
ร้อง5ครั้ง สงสัย5จะมาเนาะใครจะจับ51 15 50 59ตุ๊กแกก็9เนาะ
ครับ
19ได้ประมาณ แต่ปกก็ มันรู้สึกว่าถ้าออก เข้ากลุ่มหมดเลยนะเนี่ย
อะไรน่ะเขียนมาเพิ่มอีกแล้วเหรอข้างล่างน่ะ
อ๋ออันนี้บ้านเลขที่
53 54 อ๋อ
อ๋อ
คนบ้านนนแดง
โอ
คนบ้านโนน้แดง
เขาฝันว่า ก็บ้าน
บ้านผม
แอดเนาะ แอดสมุดเนี่ย
ครับ
กี่โลประมาณ6-7 โลเนาะ
ขับไปนี่ประมาณ4 โล 4โล
4 โล 5โล
งั้น5 โลกว่า
5 โล
5 โล
แล้วก
5 โล
5 โล
ลันปากทางก็โลหนึ่งแล้วอัน
หน่อยๆ ใช่
เออ
นั้นก็3
อันนั้น3เข้าไปบ้าน
3
5 โลกว่า
แดง 5 โลกว่า
5โล ห่วยมีหา
อยู่คนละบ้านทำไมเขามาฝันเห็นบ้านผมเนาะ
เออ
คือมาฝันเห็นขี่มอเตอร์ไซค์มาถามคุมนี่ว่า
มาถามหอดบ้านเลย
เป็นอย่างฝันเห็นบ้านหลังนี้คนหลายหลายพนะคนมาเยอะ
เอา
ห่วยบ่แม่นสิออกบ้านเลขที่แล้วบ่
บ้านเลขที่
บ่แม่น โอ้ยบ่แม่นมันสิออก <laughs> ต้องออกหรอก
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวมองสองกรณี
อา
หนึ่งหวยผมอาจจะถูก เพราะคนฝันเห็นผมเยอะ
คือ
อืม
หวยผมอาจจะเข้าอะไรสักอย่างสองประเด็นที่สองบ้านเลขที่
ครับ
และก็เลขที่ใกล้ตัวนี่มันมีสาม
เล
แม่น
ขรถก็เป็นไปได้
ถามว่า หมายเลขบัญชีแฟนก็ออกไปแล้ว258 285
อืม
เบอร์โทรแฟน1661ก็ออกไปแล้วเบอร์โทรผมก็ออกไปแล้ว เลขรถก็ออกไป4 งวด
ครับ
มอไซค์ก็ออก เหลือหมู่15ก็ออก เหลืออย่างเดียวบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
อืม
ที่ยังไม่ออก นี่มันแปลกว่ะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่5354
เออ
นี่มันน่าคิด
กับอายุ
เข้า เข้าในนี่เลยเดะเนี่ย
กับอายุ
5354เลยนี่
นี่บ้านเลขที่นะ
บ้านเลขที่นะ
20ก็ได้11ก็ได้นะแปลนะ
กลมๆ
กลมๆเป็น20ก็ได้11ก็ได้นมก็11ก็ได้ นี่แปลได้หลายอย่าง นี่ก็ ทีนี้รู้สึกว่า เป้าก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็กรอบนี้คือกรอบหน้าตื้น ว่าเป็นข้าว นะครับเดี๋ยวแสงสีจะดูดไม่เท่ากัน นะครับก็
อ๋อโอเค
ถ้าใครชอบ5หลัก10ก็จัดไป55 56 54 53 52ได้ทั้งนั้นนะ ผมว่า
เบิ้ลมีสิทธิ์เนาะ
น่าจะเป็น5นะแต่ผมมุมมองผมน่าว่าน่าจะเป็นหลัก10 5หลัก10แล้วเราไปพ่วงเชื่อมโยงกับ8หลักแสนได้ ทีนี้เดี๋ยวนะละ โอ้ตำราเราเยอะแยะจนหาไม่เจอแล้ว
ตำราหลาย
หาบ่พอ
เด็กก็ต้องเป็นหนึ่งเราอุ้มเด็กอุ้มเด็กก็15เนี่ยมันมีสองพยางค์
โอ้โห 815
815
8
815
851
158โอ้ยเตะเขาโก
พยายาม
<laughs> อายุ
เซตเข้าในกลุ่มให้ได้นะ อ๋อ ฝันว่า ซื้อ56กับ49ไปแล้วไปฝันว่าได้กินเลี้ยงในงานใหญ่มาก กินอิ่มโบสงสัยเข้าแล้วล่ะเลข
โอ้ เขาบอกว่าเขาฝันเห็นพญานาคพญานาคบอกเขาว่าไม่ต้องตามขึ้นไปเดี๋ยวกลับลงมาเอง กลับหัว
เลขกลับ เลขกลับ ออก19แล้วมาออก91
อืม
เอาเลยค่ะ
เลขกลับจัดไปจ้ะ
จัดเลย
91พอตามหลักการซื้อหวยนะถ้าซื้อ91แล้วก็ต้องซื้อ 51
ซึ่ง ใช่กลับลงมา
กลับคือ
เขาบอกว่ากลับลงมาเขาบอก
เลขกลับมันก็ออก19มาออก
เดี๋ยวกลับลงมาเขาบอก
นี่คือจะต้องกลับสมมติว่าซื้อปีที่แล้วออก95แล้วก็ต้องซื้อ59แล้วก็เมื่อกี้มันออก
เมื่อกี้มันออก 19
19 เราก็ต้องซื้อ91คือกลับไว้ด้วย กลับลงมาคือลงล่าง เหมือนเดิมหรือกันไว้แล้วแต่นะครับ
กลับเลย กลับไปเลย
ซื้อไปเลยจ้ะ
<laughs>
ฝันเห็นโลงศพ2โลง420จ้ะแปลไม่ยากอ่ะ
ฮะ
ฝันไม้
คือแปลง่าย
420 เขาเต็มเต็มเลย
เสียบคนตาย ฝัน <laughs> เห็นไม้เสียบคนตายครับ ไม้ก็หนึ่งเหรอครับคนตายก็010เห็นไหมใกล้เคียงกันหมดแหละตัวเลขก็ใกล้เคียงกันหมดไม่หนีไม่ถูกคนหนึ่งก็ต้องถูกคนหนึ่งละแปลขนาดนี้002
มันตายสอง
00แล้วก็40940นะถ้าเนื้อนะ940 00 2002จะแปลไวมากนะครับอ่านคอมเมนต์นะครับ
ไม่ดีเลยถ้าเราจะฝันเห็นเนื้อ ไม่ทันครับ
มีสิทธิ์เบิ้ลไหมมี1177ตัวเดียวกันนะจ๊ะ ทดไปทดให้เรียบร้อยอ่ะ ฝันเห็นนมผู้หญิงทั้งสองข้างเลยกับเบื้องต้น00จ้ะถ้าเราไม่ได้มือไปจับ กับ 10ถ้ามีอยู่ครั้งผมแปลเป็นอะไรนะ
<laughs> อืม
เป็น
นมมัน
จำไม่ได้ตอนนั้นเป็น
จะมี 1กับ0กับ8เนี่ยแหละถ้าบางทีก็จะออก10อยู่ประมาณนี้นะ
051
ที่จำได้ว่าเคยแปลถูกอยู่ อ๋อฝันเห็นลุงป๋องเขียนเลขให้
อืม
535โอ้ขนาดนั้นถ้าไม่ซื้อ้
โอ
อืม
565แล้วล่าง 55โอ้ถ้าขนาดนั้นไม่ซื้อแล้วก็เสียใจเด้อ
เลขหาบเลข อืม
นะครับ
ทำไมมีแต่ห้าเลย
รู้สึกว่าคนจะฝันเกี่ยวกับผมไปบอกหวยกันเยอะผมที่เราแปลก็บวกกันใครฟังมีโชคเข้าหัวอะไรก็ไปจัดการก็ได้นะ
บางทีเขามีโชคเองเขา
มีโชคไปกับแบบนี้บางครั้งเลขเราไม่ต้องบอกแม่นก็ได้ FC ฝันแม่นกว่า
อืม
<laughs> แล้วก็เอาตัวนี้เป็นช่วยกันก็ไปคุยให้กันฟังอยู่ประมาณนี้ คนสุรินทร์ฝันเห็นพญานาคตัวสีเขียวหงอนแดงมาอยู่ข้างหลังแต่ไม่ทำร้ายนะจ๊ะเดี๋ยวท่านรู้สึกน่าสนใจ
ไม่นะ
เราเป็นยังไงอ๋อเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ กนกคน ผู้หญิงผู้ชายเนาะถ้าผู้ชายก็19ถ้าผู้หญิง49นี่แปลง่ายๆเลยไปเตะเข้าประตูตัวเองตลอดจ้ะ
อืม
ฝันว่าคนเอากบมาให้
<laughs>
งูเหลือม
เยอะมากแปลให้หน่อยกบกับ9แล้วเราจะแปลง่ายๆ49เบื้องต้นกบ4ขา
เก้า
แล้วเราก็ไปกัน99 19 59เอามือเราไปจับ79อะไรแบบนี้ไปกันแบบนี้ โอ้น่าจะถูกกันเยอะอยู่นะวันนี้นะ
จ้าถูกให้ถูกจ้ะ
ฟันธงได้ยังครับโอ้ฟังเอาเฮ้อขนาดนี้เนาะ
<laughs>
เดี๋ยวมันจะมีอะไรฟันธงผมไม่ฟันนะเพราะเลขผมมัน
ไม่ฟัน ดู ที่16อรหันต์นั่นแหละ
เป็นแนวทางเนาะ
ใช่
บางครั้งคิดได้ผมก็ชี้ผมก็บอกไปคิดไม่ได้ผมก็บอกไม่เป็นเหมือนกัน คือเราไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรแต่ว่าให้โม้ทางหวยเนี่ยโม้ได้ โม้ได้ทั้งเดือนทั้งวันทั้งคืนเลย
โม้ไปก่อน ฝันได้พระพุทธรูปองค์เล็ก
พอพูดรูปองค์เล็กก็โอ้โหแทบจะ1991แทบแบเบอร์เลยล่ะ แบเบอร์นะถ้าฝันไปเนี้ย
อืม
โอ้ถ้าทางจะออกโควิดจะมาอีกรอบนึง
อืมตัวกลับตัวกลับนี่สวยนะตัวกลับเนี่ย
ไม่รอดนะงานนี้ไม่รอด
พี่โคมาอีกแล้วนะคะ
ถามว่าความเป็นไปได้ตัวที่เขาออกครั้งสุดท้ายคือ391นะ โควิดนะ
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวดูก่อนต้องออกตอนไหน ไม่ใช่นานยังหลังจากโควิดมาหน่อย391เดี๋ยวนะขอทบทวนว่าความเป็นไปได้สูงด้วย นี่แหละเขาว่าเขาจะโยกบนโยกล่าง91ถ้าเขาจะมาออกอะ ถ้าออกล่างก็ถือว่าเข้าเป้านะที่ผมพูดไว้อะ91บนอาจจะเข้าเซตกลุ่มกรอบหน้าตื้นล่างคือ91แล้วก็ หลักหมื่นคือเลข0นี่ผมเดาไปแบบนี้ถ้า0ไม่โดดมาลงล่างนะนี่คือการเดาของผมอะใครเชื่อก็จัด
ฟังดีๆนะจ๊ะ
ใครเชื่อก็จัดใครไม่เชื่อ
มีสาระนะจ๊ะ
ฝันเก็บมะม่วง มะม่วงสุกนี่ผมจะแปลยากผลไม้เนี่ย เคยแปลมันจะออก76ไอ อะไร767แต่บางครั้งก็เป็นเลข0ได้เนี่ยมะม่วงจะแปลประมาณนี้นะ เคยเข้า3ตัวอยู่นะ 767
ฝันเห็นไฟเป็นดวงยาวเป็นแถว
ดวงยาวเป็นแถวก็11แล้วเนาะ
มองขึ้นบนท้องฟ้าแล้วดวงไฟเป็นวงกลมสองชั้น
วงกลม2 ชั้นก็00
เยอะมาก
20ก็คล้ายๆพายุจะเป็น0เพราะผมเคยเห็นมองไปทางที่ตรงทิศนี้ล่ะ งวดนั้นเป็นอะไรนะเดี๋ยว0จำได้
<laughs>
ผมถูกนะพายุหมุน2ลูกนี่คล้ายๆกัน00ได้
อ่า
คือถ้าเราซื้อ2002เราต้องซื้อ00ด้วย นี่ค่อนข้างจะ
ฟังนะจ๊ะ
ฝันว่าตัวเองไปสั่งผัดกะเพราปลากระป๋องนะคะบอกว่าเขาขาย49นะมันก็เข้าในกลุ่ม16อรหันต์ถามว่า49จำได้ไหมอะไร ยอดพระป่าที่เราไป
นู่น
วัดสุวรรณโภคารามที่เราไป
ใช่
อืม
ถวายเงิน
ครับ
ยังไม่ออกนะ
จ้า
แล้ววันที่10เขาจะมีงานนะ
10ใช่
ทุกอย่างคือข้อมูล
แต่เราไม่รู้ยอดอันนี้เขาเนาะ
ตอนนี้คือไม่รู้อย่างเราไม่รู้คือเราคือทำบุญไปเถอะอะไรก็ดีหมดจะได้บุญหมด
<laughs> ตามไปเถอะ นั่นแหละ เราจะได้รู้ว่า FC
เจสมใจ
โอน ใช่ชัดมากเลย
เหมือนกับเราขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเลยเนาะ
ฉากหลังวันนี้ก็ฉากใหม่นะ
เขาบอกว่าฝันว่าขี่รถตกน้ำทะเบียนรถ7449จ้ะ
<laughs>
ปีเลยนะเดี๋ยว
อืม
เนี่ยถูกเด้อเดี๋ยวเจ๊แกส่งให้อีกกล่องหนึ่งวันนี้
เจ๊ เจ๊ดูอ่ะหุ่นพระอาทิตย์กำลังขึ้นเห็นไหม
อืม
สวยมากเลย
วันนี้15 ค่ำ
อีเกิ้งอีเกิ้งอีเกิ้ง
เอออีเกิ้งกำลังขึ้นหุ่นเห็นบ่
อ๋ออีเกิ้ง
คืน 15ค่ำเดือนห้า
เออ
อ๋อ 15 ค่ำเดือน5เหรอวันพระโอ้ยเห็นอีเกิ้งอยู่นะอีเกิ้ง
มื่อนี้ วันพระ
อีเกิ้ง
บ้านผมเหมือนอีเกิ้งเนอะ ถ้าภาษาไทยก็เรียกดวงจันทร์กำลังขึ้นนะครับทางฝั่งตะวันออกนี่ผมหันหลังไปทางตะวันออกนะครับ
เราหันหน้า ไปทางทิศตะวัน
แต่เมื่อคืนผมก็ฝันเห็นงูใหญ่นะ งูตัวเก่าๆ
งู
ตัวใหญ่งูเหลือมใหญ่มากเท่าต้นมะพร้าว แต่มาเข้าอยู่บ้านผมมันเลขที่17แต่ผมปกติงูผมจะตีเลข9แล้วตัวเดียวคือ ผมไปจับหางดึงกับเพื่อนด้วย มันยังไงมันก็ต้องมีก็พอได้นะต้องลองดูนะเพราะผมก็ไม่รู้จะแม่นไม่แม่นเพราะมันเป็นแนวทางเฉยๆ วิธีค้นคว้าวิธีคิดให้ นอกนั้นก็ไปบวกกับเซนส์ยินหยางของแต่ละคนแล้วก็จับเอาล่ะ ถามนอกจากจะมีอะไรที่พิเศษผมถึงจะพูดได้เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรผมก็เหมือนกันกับ FC ทุกคนนะแต่เพียงแต่ว่าจะมีข้อมูลให้เยอะมาก นะนี่ถามว่าเขม่นตาไหมเขม่นตาซ้ายนั่น ไหลวันนี้ค่ะ
เขมิ้นตาซ้ายวันนี้
ถือว่าเขม่นแรงมาก
อืม
คือจะต้องเข้าอะไรสักอย่างผมก็ยังมองไม่ออกเนี่ยถามผมเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าออกตัวไหน
ครับ
แต่รู้สึกว่าจะเข้าอะไรสักอย่างที่ผมพูดไปอ่ะก็พยายามให้ FC พยายามจับประเด็นแล้วก็เอาไปคิดเอาไปจัดนะครับด้วยตัวเองด้วยคนฝันเยอะๆแล้วเรารวมประเด็นว่าเป็นไปได้ไหมแล้วก็จัดไปดูนะครับ คือต้องอย่าเขาเรียกว่าอย่าโลเลนะครับใจรักเดียวใจเดียวก็ใส่ไปเลย นะครับอะไรที่ผมแนะนำเน้นๆก็จัดไปเลยนะครับอย่าโลเลนะห้ามไปฟังเจ้าอื่นนะ <laughs> ฟังผมโม้คนเดียวก็พอละมั้ง <laughs>
อืม
คือมันโม้แล้วเห็นภาพอ่ะไอ้เจ้าอื่นมามันคนละอย่างกันเลย
โอ้ย
น่าจะมีเจ้าเดียวที่มีข้อมูลที่มองให้เห็นภาพ
ข้อมูลแน่น
โมแบบมี
โม้มีหลักการนะ
หลักการ
ๆอืม
คือมีแนวทางไม่ใช่โม้มาไม่ใช่ พูดมาลอยๆ
ตัวนี้เนาะ
อะไรนะมา
บ่เอาจ้าบ่เอา
ไม่รู้มาแต่ไหนคือผมนี่จะต้องพิสูจน์ว่าถามว่า54มาได้ไหมผมต้องไปค้นของผมอะ และต้องไปเอาหลักการและอะไรเน้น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 เข้าไปเยอะๆเอาจนได้เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาว่าโอ้ใช้ได้
สเต็ปนี้ใช้ได้หรือไม่
ใช้ได้แล้วก็ตัวนี้น่าเล่นมากแล้วก็ข้อมูลแน่นมากขึ้นมาประมาณสัก90%ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ แต่ถามว่าเซนส์ฝันเนี่ย ตามที่ประสบการณ์มาถ้าฝันว่าคนมารวมที่บ้านเยอะๆนี่แม่นมาก
อืม
แม่นมากทุกเจ้าผมแปลมา ใครนอกฝันไปอยู่บ้านสว่างปีนั้นก็เข้าบ้านก็เต็มๆนะบ้านเลขที่อ่ะ และ FC ที่โทรมาส่วนมากเกี่ยวกับบ้านเลขที่ผมแปลให้จะถูกทุกคนนะถ้าคนมาบ้าน นี่คำว่าฝันเห็นบ้านผมนี่ก็น่าคิดนะ
อืม
<laughs> ออกไม่ออกไม่รู้จัดลองพื้นไปก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
พยายามซื้อลอตเตอรี่นะ
จ้ะ
เปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้จะสรุปยังไงแล้ว
ชอบก็ซื้อค่ะ
16 อรหันต์ 90%แล้วนะครับ
ถ้า16ตัวนี่ไม่ถูกแล้วไม่ต้องไปซื้อหวยแล้วจะผมว่านะ
อืม
คือน่าจะโอเคแล้วนะ16ตัว ผมบอกว่า สูตรนี้ที่เรามองมาทุกครั้งคือ 90% ขึ้น นี่รอลองมาวัดน่ะผมจะจัดให้4ชุดจัดอยากได้เหมือนงวดที่แล้วเหรอ งวดที่แล้วผมจัดให้4ตัวใช่ไหม
ใช่
ครับ
1991 7997 อะไรอีกนะ
มันก็มีแค่นั้นเองแต่มันกลับเฉยๆเอง
7667 7997 1661 1991แค่4ตัวโอ
ใช่
สี่ตัว
เพิ่นอยากได้คือเก่าเพิ่นยามตัวนี้
ปัญญา
มันยาม
เพิ่นย่ามใจเพิ่นอยากได้อีก
ยังยามทอ
เดี๋ยวอาจจะมีอยู่มันก็ต้องรอเซ็นอีกอะตอนนี้ก็
ปัญญา
เด็กล่างน่าจะโอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวนะครับ สวยจะซื้อสวยอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องซื้อลอตเตอรี่นะครับ5354นะ จับปูได้เยอะนะครับปูก็
ตื้น
564ก็ได้536ก็ได้ก็ถือว่าอยู่ในกรอบหน้าตื้นเพี้ยนแต้มนะครับใช้ได้อยู่ ใช้ได้ลองจัดดูส่วนมากฝัน4ตัวมันจะไปออกกลุ่มหน้ามากกว่า
อืม
บ้านเลขที่
จะไม่ออกกลุ่มหลัง บ้าน เลขที่ โอ้โห นะครับ
ตีกรอบให้เลย
บ้านเลขที่นะจ๊ะ
นี่นะตีกรอบให้แล้ว
5354จ้า จัดได้จัดได้ โอ้ทำไมวันนี้ออกรายการเขม่นตางแต่ต้นรายการจนนี้เลยนะ
คอมเมนตาซ้ายไม่หยุดเลย
จ้า
นี่มันเป็นตัวฟันธงที่ว่าโอเคนะโมถูกมีถูกอยู่แล้วล่ะ
โมมีสาระ
โมมีสาระ เราจะอาศัยลูกพุก
ตีเขาสามสี่
หนึ่ง
5
สอง
จบที่ 5ตุ๊กแกร้องทัก5นี่
จบที่ห้า
วันนั้นร้อง11ใช่ไหม
ครับวันนั้นร้อง11วันนี้ร้องห้า
วันนี้ตุ๊กแกทักเลข5หามาอีหลี
หามา
ตุ๊กแกก็59 51ว่าไปเนอะ
เออ
นี่ตุ๊กแกทักนะกำลังไลฟ์สดนะ
115 115
ร้อง5ครั้ง สงสัย5จะมาเนาะใครจะจับ51 15 50 59ตุ๊กแกก็9เนาะ
ครับ
19ได้ประมาณนี้เนาะโอเตะพยายามเตะเข้าประตูตัวเองให้เยอะๆนี่แหละคนขี้โม้ก็อยู่ประมาณนี้ละถูก
เตะอีกแล้ว
จะมีอยู่ ถ้าให้โม้เรื่องหวยโม้ได้ทั้งวัน ทั้งคืน เดี๋ยว คือถ้าผมจะไล่นี่6ตัวนี้ออก6 7 1ตัวนี้ออก1 1 0ตัวนี้ออก0 4 9ตัวนี้9 5 0 9 5คือ step แต่ไปออกของปีที่ไอ้395ตัวนี้ออก395ตัวนี้ออก04ที่มาดูหลักหน่วยก็ขึ้นมา7 7ตัวนี้ออก6 7นี่5 6 7เลย1ตัวนี้ออก1 1ไม่โชว์เพราะ4ปั๊บตัวนี้404โชว์ พอ59นี่ มันออก395นี่มันกลับนิดหน่อยงวดนี้เนี่ยเป้าเห็นไหม354เห็นไหม ทีนี้เรามาดูตรงนี้804นี่ผมถูก2ตัว
อืม
แล้วพอเข้า449นี่ถูก3ตัวตรง พอมาเข้า354ผมถูกโต๊ด อย่าลืมว่า3งวดนี้ผมถูกเรียงกันเลยนะ
อืม
แล้วหวยจะมาอยู่ช่วงนี้พอดีงวดนี้ เห็นไหมกรอบหน้าตื้นเรามีไหมตรงนี้
มี
กรอบหน้าตื้นเรามี3ตัวใครจะซื้อก็เลยนี่3ตัวกลับไปกลับมาหรือจะพ่วงอยู่แถวนี้ก็ได้ เห็นไหมมีไฮไลท์ก็อยู่ประมาณนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนไหมโม
จ้ะ
มาเยอะแล้ว